รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Salam sejahtera dan selamat datang ke rancangan ini.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ
รายการที่จะพาไปรู้พาไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยครับ
อาจารย์คะ
ครับผม
วันนี้ส้มกลุ้มใจมากๆเลยค่ะอาจารย์
กุ้มใจเรื่องอะไรกุ้มใจเรื่องอะไร
หลานส้มหลานตัวน้อยๆเลยนะคะไม่กินผัก
อือฮึ ครับ อืม
ก็เลยท้องผูก
อืม
ถ่ายไม่ออกเลยค่ะอาจารย์ไม่รู้ทำไงดีเหมือนกัน
โอ้ยไม่ดีนะอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีอ่าเด็กๆบางทีเขาไม่ชอบทานผัก
อืม อืม
งั้นผมว่ามีวิธีละ
ฮะอะไรเหรอคะ
อ่ามีวิธีให้เด็กทานผักให้หลานของคุณส้มทานผักละ
อะไรคะ
อ่าเราจะใช้วิธีสอนภาษามลายูที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผักกันดีไหม
หุย
อืม
ไอเดียนี้ดีมากเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ
ครับ
สมมุติรู้ภาษามลายูแล้วเข้าใจแล้วพูดได้แล้วก็จะได้อยากกินผักด้วย
อืม ครับ ใช่
อ่า
งั้นก่อนที่จะได้เรียนรู้คำศัพท์เราไปพบกับช่วง
มาลายูรู้ยังค่ะ
ตอนเทศกาลสารวกาไว เทศกาลสารวกาไวหรือวันแห่งความหวัง ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพ ความปรารถนา และความหวังของชาวดายัก ในวันนี้ชาวดายักจะทำการบูชาเทพเจ้าที่ตนเคารพ เพื่อขอบคุณที่ทำให้การเพาะปลูกอุดมสมบูรณ์ทั้งฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้า ณ ชุมชนชาวดายัก รัฐสารวัก ประเทศมาเลเซีย
ตอนนี้นะคะคำศัพท์พร้อมแล้วนะคะเราอยู่กันที่นี่เลยค่ะแผงขายผักค่ะ
ครับผักเพียบเลยครับอ่านะครับเราก็สมมุติว่าเราเป็นแผงขายผัก
ผักเพียบเลยค่ะอาจารย์อาจารย์คะอย่าพึ่งค่ะ อาจารย์ไม่ชมหน่อยเหรอคะคุณส้มเอามาจากไหนเนี่ย
อ๋อคุณส้มเอามาจากไหนครับ
อ่าคุณส้มก็เอามาจากบ้านเลยค่ะ
โอเค โอเคถ้าคุณผู้ชมได้สังเกตหลายตอนบ้านคุณส้มมีทุกอย่างจริงๆครับ
ทุกอย่างจริงๆค่ะอาจารย์
นำมาทุกตอนวันนี้คุณส้มเอาผักมาให้เราได้ชมและเรียนรู้กัน
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อกี้คุณส้มพูดถึงแผงขายผัก
อืม ถูกค่ะ
นะครับในตลาดบ้านเราหรือในตลาดมาเลเนี่ยเขามีเป็นแผงๆขายเหมือนกันฉะนั้นในภาษามลายูนะครับคำว่าแผงขายผักหรือแผงผักเนี่ยใช้คำว่า
ค่ะ อ่ะ
gerai sayur
เกอไรซโย
อ่า gerai sayur gerai เป็นแผงนะเป็นร้านเล็กๆนะครับ
ค่ะ
gerai ส่วน sayur sayur แปลว่าผัก
อืม
อ่านอกจากแผงขายผักแล้วเนี่ยบางทีมันก็เป็นร้านขายผักเนาะอ่าเป็นร้านขายผักเราก็จะใช้คำที่เหมือนกับทุกตอนที่เราเคยเรียนคือคำว่า
ใช่
kedai นะ
อ่ะเดี๋ยวนะงงอาจารย์เกอไรกับเกอได
อืม อ่า gerai กับ kedai ต่างกัน kedai เนี่ยแปลตรงตัวก่อนแปลว่าร้านนะ kedai เนี่ยแปลว่าร้านส่วน
อ๋อ
gerai เนี่ยเป็นแผง
อื
เราอาจจะสังเกตบ้านเรานะเวลาเราออกต่างจังหวัด
ม
แล้วตามข้างทางอ่ะ
ค่ะ อันนั้นคือแผง
อ่ามีอ่าเป็นแผงเป็นซุ้มไม่ได้เป็นร้านถาวร
ค่ะ
แต่ถ้าร้านถาวรเนี่ยอาจจะเป็นร้านห้องแถว
อืม
นะครับหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าที่มันมีแผนกขายผักอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งอาจจะใช้เป็น bahagian นะ bahagian sayur นะ bahagian sayur แผนกผักหรือแผนกขายผักอ่ะทีนี้เรามีกี่คำแล้วเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้เรามี gerai sayur อ่าแผงขายผัก
ค่ะ ค่ะ
เรามี bahagian sayur นะครับก็คือแผนกนะครับขายผักซึ่งอยู่ตามห้างสรรพสินค้าอ่าแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ
kedai sayur นะครับ
Kedai sayur
kedai sayur ก็แปลว่าร้านขายผักหรือร้านผักนั่นเองครับ
อ่า ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ โอ้หลายอย่างมากเลยนี่ก็แบบเตรียมมาจากบ้านเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม ครับ
เริ่มต้นกันที่ผักบุ้ง
ผักบุ้งนะครับผักบุ้ง
นี่น่ากินมาก
ในภาษามลายูเนี่ยนะครับจะเรียกผักบุ้งว่ากังกุงนะ
กังกุ้ง
กังกุง
กังกุ้ง
อ่ากังกุงก็คือผักบุ้งอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชม
หยิบก่อนค่ะอาจารย์นี่ซื้อมากำแบบสวยๆเลยนะคะอาจารย์
อ่า ผักบุ้งเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเราอาจจะถูกสอนให้ทานเนาะตาสวย
อึ๊บ ใช่
เนี่ยคุณส้มเอาผักมาอย่างเงี้ยแปลว่าคุณส้มทานผักบุ้งบ่อยตาคุณส้มสวยอ่า
ถูกต้องแต่ไม่หลงเหลงนะคะ
ไม่ลงเหลงครับสวยผักบุ้ง <laughs> โอเคผักบุ้งกังกุงนะครับออกเสียงง่ายๆนะ
ค่ะ
ภาษาไทยก็สองพยางค์ผักบุ้งภาษามลายูก็กังกุง
กังกุ้ง
กังกุงผักบุ้งกังกุงผักบุ้งอ่าฝึกไว้อ่ะ
ผักบุ้งโอ้ นี่ค่ะอ่ะผักบุ้ง
ผักชนิดไหนอีกครับที่อยากรู้จัก
เสร็จแล้วก็เอาเป็นผักคะน้าดีไหมคะอาจารย์
อ่าผักคะน้าครับอ่า
คะน้า นี่คะน้ามันเลยกำใหญ่ๆนี่เลยก้อน
อ่ากำใหญ่ๆยกมาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยคะน้านะครับ
ก้านอ่อนๆค่ะ
นะอ่าคะน้านะครับก็คือกาเลียน
กาเลียน
อ่ากาเลียนนะกาเลียนก็จะแปลว่าผักคะน้านะครับ
อืม ค่ะ สดมากอาจารย์ดูสินี่น้ำยังเต็มอยู่เลย
สดครับ ผมชอบทานคะน้าปลาเค็ม
อ่าได้
อร่อยอ่า
แต่ขาดปลาเค็มมาอาจารย์เดี๋ยวไปซื้อเองเนาะ
ครับไม่เป็นไร ครับกินคะน้าเปล่าๆไปก่อนนะครับ
ได้ได้อ่ะต่อค่ะกะหล่ำปี
อ่ากะหล่ำปีครับกะหล่ำปีในภาษามลายูเรียกว่ากูบิส
โอ้โห กูบิส
อ่ากูบิสคุณผู้ชมได้เคยเห็นใหญ่ๆแบบนี้ไหม
นี่ค่ะ
อ่าคุณส้มยกให้ดูหน่อย
โอ้โห
ผมใช้แรงงานผู้หญิงนะครับงานนี้นะฮะให้คุณส้มยกอย่างเดียวเลยอ่านะครับกูบิสก็คืออ่ากะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีอ่าคุณส้มอยากรู้จักสิ่งไหนครับ
ก็ว่าทำไมอาจารย์ไม่ถือเลยค่ะ กะหล่ำปี โหใหญ่มากค่ะอาจารย์ อยากรู้จักเอาเป็นเอ่อเห็ดดีกว่า
อ่าเห็ดนะครับเห็ดก็คือเจนดาวัน
นี่ค่ะ เจนดาวัน
อ่าเจนดาวันครับเป็นเห็ดนะครับ
เป็นเห็ดค่ะพอเห็ดมาปุ๊บเราเอามาเป็นอะไรต่อดีคะ
โอเค
เอาเป็นหอมใหญ่ดีไหมคะ
ก็หอมใหญ่ดีกว่าอ่าหอมใหญ่นะครับ
หอมใหญ่เดี๋ยวแถมหอมแดงให้ด้วย
อ่าหอมใหญ่
อันนี้หอมใหญ่ก่อนนะ
หอมใหญ่เนี่ยนะครับอ่ามันก็จะมาจากสองคำคือคำแรกคือ
ค่ะ
bawang นะ bawang เนี่ยอยู่ในตระกูลตระกูลของพวกหอมหรือกระเทียมนะอ่า
อืม
bawang อีกคำนึงก็คือ besar
เบอร์ซา
อ่า besar แปลว่าใหญ่
อ่า หอมใหญ่
ฉะนั้น bawang besar หอมใหญ่นะหอมใหญ่นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีลักษณะสีแดงก็คือ
ค่ะ ค่ะ นี่ อืม
บ้านเราเรียกว่าหอมแดงนั่นเองนะก็คือหอมเนี่ยเราก็จะเรียกว่า
หอมแดงอันนี้
bawang merah
Bawang merah
อ่า bawang merah bawang ก็หอมกระเทียม
อืม
แต่คำว่า merah เนี่ยสีแดงอ่าฉะนั้น
ค่ะ
bawang merah ก็เลยเป็นหอมแดงครับ
ค่ะอาจารย์ย้ำกระเทียมอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าทีนี้ ครับ
เพราะว่าขึ้นต้น
อ่า
bawang เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ขึ้นต้นด้วย bawang เหมือนกันแต่ว่าสีของของลักษณะมันต่างกันใช่ไหมมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมกระเทียมเขาก็ใช้ใช้เป็น
ใช่ใช่
bawang putih อ่า bawang
Bawang putih
อ่า putih แปลว่าขาวหรือสีขาวฉะนั้น
อืม
bawang putih ก็เลยแปลว่าสีขาว
ค่ะ แครอทบ้างดีกว่านี่โห
อ่าแครอทนะครับ แครอทก็จะเป็น lobak merah
Lobak merah
อ่า lo นะ L L O lo อ่ะ
ค่ะ
lobak merah
อืม
อ่า lobak merah lobak ก็แครอทนั่นแหละแต่ว่าเขาเขาเขาชี้ลักษณะของมันออกมาในลักษณะของ merah ก็คือสีแดงฉะนั้นเมื่อกี้เราเจอคำว่า
อืม
bawang merah ไง bawang merah ก็สีแดง
ค่ะ
lobak merah ก็คือแครอทนั่นเองครับอืม
แครอทค่ะ แครอทผ่านไปแล้ว เอาใกล้ๆกันที่แบบว่าเป็นแบบอันๆนี้นะคะอาจารย์อันนี้คือ
อืม เอออันนี้แตงกวานะครับแตงกวานะแตงกวาในภาษามลายูเรียกว่า
แตงกวาส้มชอบมาก
timun
ตีมุน แต่ไม่ตีมึน
timun ไม่ตีมึนครับเรียนไปสักพักจะไม่มึนละ
ไม่ตีไม่นะแต่ว่าตีอย่างเงี้ยมึนแต่ถ้าถืออย่างเงี้ยตีมุน
อ๋อถ้าตีอย่างนั้นนะมึนแน่อ่าใช่แต่ไม่ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมตีแล้วคุณส้มมึนนะครับแต่บางทีเรียนภาษาไปเยอะๆก็ตีมึนได้นะเออนะครับแต่เรียนไปบ่อยๆนะครับฝึกฝนบ่อยๆไม่มึนแน่นอนภาษามลายูไม่ได้ยาก
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ อ่าตีมึนได้อยู่ ค่ะ
นะฝึกฝนบ่อยๆคุณส้มเนี่ยได้หลายคำแล้วล่ะนะฮะ
ใช่
อ่ะทีนี้แตงกวาคือ
ค่ะ
timun อ่า
ตีมุนไปแล้วส้มชอบอันนี้ค่ะอาจารย์ชอบกินมะนาว
อะไรอีกอะไรอีก
เพราะว่าเป็นผู้หญิงแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดค่ะอาจารย์
อืมมะนาว <laughs> เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมะนาวนะครับ
มะนาว
limau nipis อ่า limau nipis
Limau nipis โอ้ยจำง่ายๆค่ะอาจารย์
อ่า nipis
เพราะว่าเราบีบไง มันก็จะปี๊ดออกมาอ่า
<laughs> ใช่จริงๆ nipis แปลว่าบางๆ
ค่ะ
เราบีบจนมันบางใช่ไหม <laughs> อ่าผ่มก็ดิ้นตามคุณส้มไปนะแต่จริงๆเราก็ฝึกฝึกลองคิดตามอ่ะบีบให้มัน
ใช
nipis บีบให้มัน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 แบนไปเลยอ่าใช่
ให้ให้แบบว่ามีน้ำออกมา
คือ limau จริงๆอ่ะมันก็แปลว่าส้ม
อืม
อ่าที่เราเคยพูดในหลายๆตอนว่าคุณส้มชื่อ limau ก็ได้ชื่อ orange ก็ได้
ค่ะ ได้หมด
อันนี้ก็ limau เหมือนกันอ่าแต่เป็น
ค่ะ
limau ที่มัน nipis ขึ้นมาหน่อยบางขึ้นมาหน่อยอ่าอันนี้ก็คือมะนาวครับ
ค่ะ อืม มะนาว
ครับ
สุดท้ายเลย อยากได้อันนี้ค่ะอาจารย์มีหลายอันมากเลยอ่ะ
อือฮึ อ่า พริกอ่าพริกอ่าพริกอ่าอันนี้
มีนี่เลยอันนี้อ่ะโอ้ยพริกพริก อื
เผ็ดนะฮะเผ็ดจัดจ้านนะครับอืม
ม ค่ะเอาพริกภาษามาลายูคืออะไรคะอาจารย์
อ่าพริกภาษามลายูคือ cili นะ cili นะครับ cili อ่า cili chili ในภาษาอังกฤษ
จีลี เฮ้ยอันนี้คุณเนาะจี ลี อืมค่ะ
อ่าคำนี้คือ cili นะครับก็พริกนะ
ค่ะ เอาละค่ะ คำศัพท์วันนี้เยอะมากเลย จดกันทันไหมคะ
ครับไม่ทันก็ดูซ้ำ
ใช่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ พูดจามาลายูค่ะ เวลาที่เราเนี่ยไปร้านขายผักไปแผงขายผักเนี่ย เราจะพูดคุยกับคนมาเลเซียเนี่ย เราจะพูดยังไงกันดีนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยให้ฟังในช่วงพูดจามาลายูค่ะอาจารย์คะถ้าสมมุติว่าส้มเนี่ยนะคะ
ครับ
เข้าไปที่แผงขายผัก
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าจะพูดกับส้มว่าอะไรคะอาจารย์
อืมประโยคทักทายของพ่อค้าแม่ค้าที่จะทักทายกับลูกค้า
ใช่ค่ะ
นะครับหรือเราเนี่ยถ้ามีร้านค้าก็จำประโยคนี้ไว้ทักกับลูกค้านะครับก็คือคำว่า
ค่ะ
Puan mau beli sayur apa
อืม
อ่า Puan
Puan
Mau beli sayur apa?
Mau beli sayur apa?
เออเยี่ยมมากเก่งมาก คุณส้มเริ่มพูดต่อเนื่องในประโยคยาวๆได้แล้ว แต่เรามาดูทีละคำก่อนเนาะ
ค่ะ
Puan
แปลว่าผู้หญิง
ผู้หญิง คุณผู้หญิงก็คือคุณนะนะอ่าแต่ใช้แทนผู้หญิงอ่าหรือลูกค้าเวลาเราจะให้เกียรติลูกค้าก็ใช้
อืม ค่ะ อืม
puan ดีกว่าอ่ะ puan คุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
Mau
Mau
อ่า mau แปลว่าต้องการ
อ๋อ
Beli อ่า beli แปลว่าซื้อ
Beli
Sayur
Sayur
sayur แปลว่าผักอ่าแล้วก็
ผัก
apa
ค่ะ
ก็อะไร
อะไร
Sayur apa ก็ผักอะไรถูกไหมอ่าเราก็อยากซื้อประเภทไหนที่เราเรียนรู้กันเมื่อครู่น่ะ
อืม ค่ะ
มีหลายชนิดเราก็ถามได้ ฉะนั้น Puan mau beli sayur apa คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงต้องการซื้อผักอะไรครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้คุณส้มอยากซื้ออะไรดีล่ะ
ก็ต้องตอบแทนว่า
อืม
ร้านของผม
อืม
มีผักหลายชนิด
เออ
อย่างนี้ไหมคะ
นะครับถ้าถ้าเราจะ offer ลูกค้าก็คือนำเสนอลูกค้าไปก่อน
ใช่ใช่แบบว่าบอกเขาไปเลย
นะครับ จริง ๆ ดีมากเลยประโยคนี้นะครับ ถ้าถ้าเราบอกว่าเออร้านของเราเนี่ยมีผักหลายชนิดเนี่ยเราไปต่อกับประโยคเมื่อกี้ได้นะ
อืม เขาเรียกว่านำเสนอค่ะอาจารย์ใช่
ใช่นำเสนอให้ลูกค้ารู้ได้มีทางเลือก
อืม
นะอ่าเราก็สามารถบอกได้ว่า Kedai saya ada berbagai macam jenis sayur.
อื
อ่า kedai saya ada berbagai macam jenis sayur.
ม
อ่ะทีนี้พูดช้าๆตามผม
ค่ะ
Kedai
Kedai
saya
saya
ada
ada
berbagai
berbagai
macam
macam
jenis
jenis
sayur
sayur
เออ อันนี้ก็เป็นการบอกลูกค้าให้ทราบว่าร้านของเรานะ
อืม
kedai saya
ค่ะ
ร้านของฉันเนี่ย
อืมอืม
ada มีอ่า kedai saya ada berbagai berbagai แปลว่าหลายอ่าหลาย macam อ่า macam ก็ชนิดหรือแบบ
อืม ค่ะ
อ่า berbagai macam ก็หลายชนิดหลายแบบ แล้วก็มีคำขยายอีกคำหนึ่งคือคำว่า jenis
Jenis
อ่า jenis เนี่ยคำนี้เหมือนภาษาไทย ชนิด
อ๋อ
อ่าชนิดเนี่ยคำเดียว jenis หลายชนิด
อืม
jenis jenis
Jenis jenis
เอ อนะครับหลายตอนถ้าเราติดตามเราจะพบว่าการซ้ำคำในภาษามลายูทำให้เกิดคำศัพท์ที่เป็นพหูพจน์ก็คือคำศัพท์ที่เป็นคำว่าหลายหรือมากนะ jenis jenis หลายชนิด
อืม
แต่ในคำนี้เราไม่ต้องใช้
ค่ะ
jenis jenis เราใช้คำว่า
ค่ะ
berbagai macam jenis หลายชนิดอ่านานาชนิด
อืม
หลากหลายชนิดของ sayur ใช่ไหม ber อ่า berbagai macam jenis sayur มีผักหลายชนิด ฉะนั้นในสำนวนนี้ก็คือ kedai saya ada berbagai macam jenis sayur ร้านของผมเนี่ยมีผักหลายชนิดเลยครับ คุณผู้หญิงต้องการอะไรอ่ะทีนี้
ดีจังเลยค่ะ คุณผู้หญิงต้องการผักบุ้งหนึ่งกำ
อื อืมผักบุ้งหนึ่งกำอ่าผักบุ้งคือเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้คือ kangkung
ค่ะ Kangkung
อ่าฉะนั้น saya ingin seikat kangkung
อืม
อ่า saya ingin seikat kangkung
ค่ะ
นะ saya
Saya
ingin
ingin
seikat
seikat kangkung
นะ kangkung อ่าโอเค saya แปลว่า ฉันอันนี้เจอบ่อยแล้วนะคำนี้นะ
ฉัน
saya ฉัน ingin อยากจะได้ต้องการที่จะได้อ่า
อยาก
seikat Seikat เนี่ยหนึ่งมัด
อ๋อ มัดแบบเป็นกำกำ
อ่า รากศัพท์มันคือคำว่า ikat แปลว่าผูกแปลว่ามัดอ่า ikat แปลว่าผูกแปลว่ามัด seikat ก็หนึ่งผูกหนึ่งมัดก็คือหนึ่งอะไรหนึ่งกำอ่าบ้านเราเวลาเอาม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 ัดรวมกันหนึ่งกำเนี่ยนะกำละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่
อืม อ๋อ ค่ะ หนึ่งกรัม
seikat kangkung kangkung ก็ผักบุ้งอ่าฉันต้องการผักบุ้งหนึ่งกำก็ saya ingin seikat kangkung
อืม
อ่าโอเคทีนี้อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
อยากได้ผักบุ้งมาแล้วหนึ่งกรัมค่ะกำลังคิดเอาอะไรต่อดีนะอุ้ย
อืม อืม
เอาแตงกวาสักครึ่งนะคะครึ่งโล
อ่าครึ่งครึ่งโอเคแตงกวาครึ่งโล
ค่ะ ค่ะ
ดีมากครับเราได้คำศัพท์ใหม่เพิ่มนะคำว่าครึ่งโล
อืม
นะครับอ่ะทีนี้มาดูต้องการนะครับแตงกวาครึ่งโลนะ Saya mau beli setengah kilo timun อ่า Saya mau beli setengah kilo timun โอเคยาวแต่ไม่เป็นไรฝึกทีละคำได้
อืม ค่ะช้าๆค่ะอาจารย์มา
โอเค Saya
Saya
mau
mau
beli
beli
setengah
setengah
kilo
kilo
timun
timun
อ่า timun นะครับไม่ตีมึนแล้วนะโอเคนะครับ
<laughs> ไม่มือแต่ถ้ายาวๆจะเริ่มมือแล้วค่ะอาจารย์
<laughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวไม่มึนแล้วครับอ่ะ
ค่ะ
มาดูความหมายแต่ละคำกัน
อืม
Saya
Saya
ฉัน mau
mau ต้องการ
ต้องการ beli ซื้อ
อืม
ซื้อเท่าไหร่ทีนี้
ค่ะ
setengah
ค่ะ setengah
อ่า setengah tengah ก็แปลว่าครึ่ง setengah ก็แปลว่าครึ่งนะอ่าอันนี้เขาใช้
ค่ะ อืม
setengah ก็เลยแปลว่าครึ่งครึ่งของอะไรกิโลอ่ากิโล
อ๋อ ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะอาจารย์จะเอาคำศัพท์ทั้งหมดเนี่ยไปสอนหลานดีกว่าเดี๋ยวพอหลานอิน
อืม ถูกต้อง ครับ
จะได้กินผัก
ถูกต้อง
กินผักเสร็จปุ๊บก็จะได้ถ่ายคล่อง
ใช่แล้วก็เติบโตเป็นเด็กที่แข็งแรง
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมไปดูรายการของเราย้อนหลังนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสนุกสนานแน่นอนถ้าคุณผู้ชมได้ฝึกฝนกับภาษามลายูค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อง ครับ